ประมาณเพิ่มเติมให้กับกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษา 3,000 ล้านได้หรือไม่ และในเดือนใด คำถามข้อที่2ก็คือว่า วันนี้ท่านสามารถทำได้เองเหมือนกันครับเพราะเป็นนโยบายกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังเป็นเจ้าของที่ดินทั้งประเทศ ที่ราชพัสดุ ที่วัดที่ของ รัฐวิสาหกิจที่ของโรงเรียน วันนี้เนี่ย การเคหะแห่งชาติไปขอเช่าที่ ปลูกบ้านให้เช่าสำหรับคนมีรายได้น้อย ถูกคิดค่าเช่าในเชิงพาณิชย์ครับ กระทรวงการคลังสามารถแก้ได้นโยบายคือให้คิดราคาค่าเช่าที่สร้างบ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยเท่านั้น ผู้มีรายได้น้อยเท่านั้นเพื่อเช่านะครับ ที่วัดที่รัฐพัสดุที่รัฐวิสาหกิจที่โรงเรียนเนี่ยกระทรวงการคลังให้นโยบายนี้ในเช่าได้หรือไม่เพราะจะทำให้ค่าเช่าเนี่ย ถูกลง ผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานฟังนะครับว่าค่าเช่าในกรุงเทพกลางเมืองเนี่ยค่าเช่าห้องหนึ่งสำหรับคนจนเนี่ย 4,000 ถึง 7,000 บาท ซึ่งรัฐบาลสามารถให้ ต้นทุนถูกได้ในราคาที่ 40% ต่ำกว่าราคาตลาด ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบให้ฟังว่า ครอบครัวคนจนครอบครัวหนึ่งได้ลดค่าเช่าเดือนละ 2,000 บาท มีอยู่ 7 ล้านครอบครัวทั่วประเทศ เท่ากับ ท่านจะลดค่าเสียโอกาสของคนจนปีละ 168,000 ล้านบาทได้ทันทีด้วยการแก้ไขนโยบายของกระทรวงการคลัง แล้วผมจะฝากท่านประธานผมไม่ทะเลาะด้วยนะครับ แต่มีเห็นแตกต่างให้ท่านได้ทราบข้อมูลว่าข้อมูลดิจิทัลวอลเล็ตก็ดีนะครับแต่มีข้อมูลของสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาวิจัยไว้ว่าหากประเทศไทยไม่มีเด็กหลุดจากระบบการศึกษา จะทำให้ GDP เพิ่มอย่างยั่งยืนปีละ 3% คำถามที่2ผมคือว่าท่านสามารถให้นโยบาย ขาดทุนเพื่อกำไร ในเชิงสังคมค่าเช่าให้กับหน่วยงานของรัฐเองเช่าเพื่อสร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยคนจนได้หรือไม่ ขอคำตอบครับ
ท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ
คำตอบที่สองเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับกราบขอบคุณท่านจุติไกรฤกษ์นะครับ เมื่อครู่เหลือบไปดูนาฬิกาก็เลยลงจริงๆมีค้างอีกคำถามหนึ่งนะครับขออนุญาตย้อนไปตอบสั้นๆนะครับในเรื่องของที่ท่านถามว่า ความคืบหน้าของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตาม ปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงสจพ.นะครับท่านถามว่าถึงไหนแล้วนะครับผมต้องเรียนว่าเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมีการประชุม คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครับแล้วก็ยืนยันว่าการปฏิบัติงานของสจพ.เนี่ยยังจะดำเนินต่อไปนะครับโดยจะมีการแต่งตั้ง คณะรัฐมนตรี ตามกรอบนั่นนะครับว่ามีใครที่ต้องไปบรรจุอยู่ในคณะกรรมการชุดนั้นบ้างเข้าไปดำเนินการแล้วก็เดินงานต่อในเรื่องของสจพ.เพราะว่าสจพ.เนี่ยใช้เรื่องของ TP Map นะครับในการที่จะเข้ามา mapping แก้ไขปัญหาความยากจนให้ตรงจุดอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นประโยชน์เราเดินหน้าต่อนะครับในส่วนของคำถามที่2ท่านผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในเรื่องแรกท่านได้ชี้ ช่องที่ชัดเจนครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาซึ่งต่อปีเนี่ยมีแสนกว่ารายจริงๆนะครับและ สะสมมาเนี่ยมหาศาลจนนับไม่ถ้วนนะครับผมว่าเป็นล้านๆนะครับตรงจุดนี้เนี่ยรัฐบาลก็มองเห็นประเด็นปัญหาท่านนายกรัฐมนตรีถ้าท่านจำได้ว่ามีการแถลงนโยบายหลายๆตัวแม้แต่ตอนแถลงนโยบายเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตก็ตามวันนั้นเนี่ยท่านก็พูดถึงการเติมเงินเข้ากองทุนต่างๆราว100,000 ล้านบาทท่านพูดถึงกองทุนที่เรียกว่ากองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมเป้าหมาย ก็คืออุตสาหกรรม S-curve พวก EV พวกเรื่องของ เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆแล้วท่านก็พูดถึงการเติมเงินเข้าไปในกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาเป็นการเฉพาะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรัฐบาลได้ดำเนินการแล้วผ่านงบประมาณปี 2567 เรามีการเติมเงินงบประมาณ ผ่านทาง เข้าไปที่กองทุนเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ย 6,000 ล้านบาทนะครับตั้งไว้ในงบประมาณปี 67 นะครับแต่กระบวนการในการพิจารณางบประมาณที่เรากำลังค้างกันอยู่ซึ่งผมเองต้องเรียนต่อท่านว่าเมื่อเช้าก็ยังนั่งประชุมงบประมาณนะครับแล้วก็ลงมาตอบคำถามท่านและสุดท้ายก็คงต้องกลับไปที่ห้องกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในชั้น ที่เรากำลังเริ่มพิจารณา รายมาตรายังไม่ได้ลงอนุกรรมาธิการเลยนะครับเมื่อสุดท้ายมีการปรับลดงบประมาณแล้วจะมีการแปรยติเพิ่มเติมผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการซึ่งผมยืนยันว่าหากมีการคำขอเข้ามาจากกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยนะครับ ผมยินดีนะครับก็เป็นอำนาจของคณะกรรมาธิการในการที่จะลงมติว่าจะให้เพิ่มเติม แปรยติเพิ่มเติมในส่วนงบประมาณของกองทุนหรือส่วนงานใดนะครับอันนี้ก็ยินดีนะครับ ส่วนของเรื่องของปัญหาเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนอันนี้ก็เป็นแนวความคิดของรัฐบาลในการที่จะ ออกโฉนด10 ล้านไร่ถ้าท่านจำได้นะครับเรามีในนโยบายที่แถลงต่อ รัฐสภาแห่งนี้นะครับเราก็จะเดินหน้าในเรื่องของโฉนดที่ดินทำกินในเรื่องของธนารักษ์เองเนี่ยนะครับก็มีแนวคิดในเรื่องของการที่จะมอบที่ดินเป็นส่วนหนึ่งของกลไกนั้นเช่นเดียวกันนะครับในการที่จะมอบที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนที่จะดำเนินการแล้วและกำลังทำอยู่และใกล้จะเสร็จ ก็คือในเดือนมกราคมนี้จะมีที่จังหวัดอุดรธานีเป็นโครงการนำร่องที่หนองบัวซอนะครับเป็นการเอาที่ดินทหารคืนมาให้กับธนารักษ์และธนารักษ์ไปให้กับพี่น้องประชาชนเช่าใช้ในราคาที่ถูกมากนะครับเพื่อที่จะทำการเกษตรเพื่อที่จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเป็นที่ดินซึ่งเคยมีความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับรัฐนะครับเราก็แก้ไขปัญหา นอกจากนั้นเนี่ยยังมีที่ดินอีกจำนวนมากครับที่ดินธนารักษ์มีราว10 กว่าล้านไร่เนี่ยนะครับส่วนใดที่จะสามารถเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการสร้างรายได้ในการสร้างอาชีพในการเป็นที่อยู่อาศัยเรายินดีที่จะทำให้ในราคาที่มีความเหมาะสม ปัญหาที่ท่านได้ชี้มาเป็นเรื่องของที่ดินธนารักษ์กับพื้นที่การเคหะ นะครับผมรับเป็นโจทย์ที่จะไปปรับในเรื่องของอัตราราคาเพื่อให้มันเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเช่าอยู่นะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังกับท่านว่าขณะนี้เนี่ยเราได้ทำงานกับหลายส่วนงานแม้แต่กรุงเทพมหานครเองเราก็มีการพูดคุยนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมีปัญหาของ low cost housing นะครับคือบ้านราคาถูกให้กับคนกลุ่มที่ไม่มีรายได้นัก นะครับสิ่งที่เราทำก็คือการพูดคุยกันกับธนารักษ์นะครับคุยกับทางท้องถิ่นเช่นกรุงเทพมหานคร ในการที่จะวางแผนเอาพื้นที่ของธนารักษ์ที่มีอยู่เนี่ยไปทำบ้านให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้โดยผ่านธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์นะครับแล้วก็จะให้ทาง ท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ชำระเงินรายปีก็คือการผ่อนคืนให้กับธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์นะครับ ในขณะเดียวกันท้องถิ่นสามารถเอาพื้นที่รวมถึงอาคารที่เกิดขึ้นเนี่ยไปส่งมอบให้กับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนสามารถเช่าอยู่ได้ในราคาถูกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นนกลไกที่เรากำลังพูดคุยกันมาถึงผมว่า 50-60% แล้วนะครับก็จะเดินหน้าโดยเร็วน่าจะจบภายในปีนี้ถ้าเกิดขึ้นได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลไกที่เรามองว่ากลไกของรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนงานใดก็ตามนะครับจับมือกันแล้วก็ช่วยกันนะครับไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่จะมีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างครบวงจรแต่หากเราร่วมมือกันรวมถึงฝ่ายนิติบัญญัติที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับการแก้ไขปัญหาของประชาชนก็คงจะลุล่วงได้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านจุติไกรฤกษ์นะครับสำหรับคำแนะนำข้อเสนอแนะซึ่งผมเองก็รับใส่ใจไว้แล้วก็จะนำไปปฏิบัติแก้ไขให้ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับ